สวัสดีครับ คุณอยู่กับเซียนล้มโต๊ะช่องทางที่เปรียบเหมือนเพื่อน มาช่วยคิดวิเคราะห์บอลรอดชัวร์ครับ พวกเรามีเฉลย อิงจากสถิติที่ผ่านมาก็รู้อยู่แล้วว่าพาบวกทุกวันแน่นอน และท่านใดครับสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเซียนล้มโต๊ะ ซึ่งมีแนวทางแบบ วี ไอ พี แจกให้ฟรีทุกวัน แอดไลน์กันมาได้เลยครับที่ แอท เอส พี แอล สองสี่ ย้ำนะครับ เอส พี แอล สองสี่ อย่าลืมมีแอดนำหน้า เรามีแนวทางเด็ดๆเป็นตัวเลือกให้ท่านทุกวันครับผมเอาละครับ มาดูแนวทางประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายนกัน บอลคาราบาวคัพเตะกันหลายคู่ และก็มีลีกยุโรปเตะกันประปรายนะครับ เหมือนเดิมเลยคู่แรกเป็นทีเด็ด วี พี ของเซียนล้มโต๊ะ ในศึกคาราบาวคัพตอนตีหนึ่งสี่สิบห้า ซัลฟอร์ด ซิตี้รับการมาเยือนของเบิร์นลี่ย์แฮนดิแคปแรกเบิร์นลี่ย์เหนือกว่า หนึ่งจุดศูนย์ และคู่นี้ครับที่ต้องบอกก่อนเลยก็คือเป็นทีมจากลีกทูเจอกับทีมในพรีเมียร์ลีกเรียกว่าห่างกันสองดิวิชั่น เรามาดูผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับ เจ้าถิ่นซัลฟอร์ดถือว่าไม่ดีนะ ห้า เกมที่ผ่านมาพวกเขาแพ้รวด ในขณะที่เบิร์นลี่ย์แพ้ สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ต่อกันด้วยผลงาน ห้า เกมเหย้าของเจ้าถิ่น พวกเขาแพ้ สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ในขณะที่ฟอร์ม ห้า เกมเยือนของเบิร์นลี่ย์พวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง และในส่วนของ Head to Head ที่เจอกันครั้งเดียวครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นเป็นเบิร์นลี่ย์ชนะซัตฟอร์ดไปถึง สี่ต่อศูนย์ เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมครับ เจ้าถิ่นซัตฟอร์ดตอนนี้เล่นอยู่ลีกทูครับ โชห่วย อยู่ท้ายๆตารางครับ มี เจ็ด คะแนนในลีก แพ้มาแล้ว ห้า เกมติดครับ ตอนนี้อาการถือว่าโคม่าเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าคาราบาวคัพรอบที่ผ่านมายันเสมอกับลีด และก็เอาชนะจุดโทษมาได้ยังไงครับ พวกเขาจะมาในแผนเก่ง สี่หนึ่งสี่หนึ่ง โดยที่มีจอมเก่าครับแมตต์สมิธที่ซัดไปแล้ว สี่ ประตูในลีก เป็นดาวซัลโวของทีมยืนหน้าเป้าครับ เกมนี้ไม่มีนักเตะบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนครับ ในขณะที่ฝั่งทีมเยือนครับเบิร์นลี่ย์อาการล่อแร่เช่นกันครับ พวกเขาเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีก ตอนนี้ ห้า นัดก็ยังไม่ชนะใครเหมือนกัน มีแค่แต้มเดียว หลังรองบ๊วยในลีกครับ ส่วนคาราบาวคัพรอบที่ผ่านมาบุกไปเบียดเอาชนะฟอเรสต์มาได้ ศูนย์ต่อหนึ่ง ครับ วันนี้จะมาในแผน สี่สามสาม ครับ และแน่นอนว่าเซกีเอ็มดูนี่ที่ซัดประตูชัยท้ายเกมดวลกับฟอเรสต์จะลงเล่นเป็นตัวจริงครับ พวกเขามีนักเตะเจ็บ สาม คนก็คือดาโกชูลินอฟกองหน้า จามาลเอ็กดาวกองหลัง และก็ไมเคิลโอบาเฟมี่ครับกองหน้าอีกคนที่เจ็บยาว และแน่นอนครับคู่นี้คือบอลคู่ วี พี ของเซียนล้มโต๊ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเราจะชี้ชัดไปที่ทีมไหน อย่าลืมครับ แอดไลน์ไปที่ แอท เอส พี แอล สองสี่ เราจะส่งแนวทางทรรศนะคู่นี้ไปให้ในไลน์แอด แอท เอส พี แอล สองสี่ ก่อน สามทุ่ม อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้า แล้วเจอกันก่อน สามทุ่ม มาต่อกันในคู่ที่สองครับ ตอนตีหนึ่งครึ่งในลีกสวิตเซอร์แลนด์ เอฟ ซี ซูริกเจอกับ กราสฮ็อปเปอร์ แฮนดิแคปแรก เอฟ ซี ซูริกเหนือกว่า ศูนย์จุด จุดเจ็ดห้า สถานการณ์ในลีกตอนนี้ครับ เจ้าถิ่นซูริกอยู่อันดับ สาม นะ เจ็ด นัดมี สิบสาม คะแนน ในขณะที่ทีมเยือนกราสฮอปเปอร์อยู่อันดับ เก้า ครับ เจ็ด นัดมีแค่ ห้า คะแนน เรามาดูผลงาน ห้า เกมล่าสุดของทั้ง สอง ทีมครับ เจ้าถิ่นซูริกยังไม่แพ้ใครเสมอ สาม ชนะ สอง ในขณะที่ทีมเยือนแพ้ สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ต่อกันด้วยฟอร์ม ห้า เกมเหย้าของซูริกครับ ก็ยังดูดีไฉไลชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ในขณะที่ฟอร์ม ห้า เกมเยือนของกราสฮอปเปอร์แพ้ สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ต่อกันด้วย Head to Head ห้า นัดที่เจอกันครับ ซูริกก็ยังดีกว่าชนะถึง สอง เสมอกัน สอง และเป็นกราสฮอปเปอร์ชนะครั้งเดียว เรามาต่อกันที่ความพร้อมของทั้ง สอง ทีมครับ ฝั่งซูริกไม่มีนักเตะเจ็บหรือว่าติดโทษแบน ในขณะที่กราสฮอปเปอร์ครับจะอดใช้งานมิคาเอลเคมเทอร์กับทิมเมเยอร์ สอง คน และทัศนคู่นี้ครับซูริกได้เล่นในบ้านตัวเอง ซึ่งทีมซูริกเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ ถ้าเกิดได้ fight ในบ้านตัวเองครับ ห้า นัดหลังเกมเหย้าพวกเขาชนะไปถึง สี่ เสมอ หนึ่ง ในขณะที่ผลงาน ห้า เกมหลังสุดก็ไม่แพ้ใครครับ ส่วนทางกับผู้มาเยือนอย่างกราสฮอปเปอร์ที่ ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไปถึง สาม ครับ ที่สำคัญกองหน้าของซูริก อีวานซานตินี ฟอร์มกำลังฮอตเข้าฝักครับ สี่ นัดที่ผ่านมาเขาซัดไปถึง สาม ประตู เกมนี้ครับกราสฮอปเปอร์มาเยือนซูริกคาดว่าถ้าจะมาขอแบ่งแต้มออกไปเนี่ยมองไม่เห็นแววเลยครับ และด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ อยู่ต่อซูริกมีแต่ได้กับได้ครับ ชนะชัวร์อยู่แล้ว ต่อรอลุ้นกินเต็มเม็ดสองถูกทางสกอร์ที่คาดซูริกชนะกราสฮอปเปอร์ สองต่อศูนย์ มาต่อกันในคู่ที่ สาม ครับ กลับมาในคาราบาวคัพตอนตีหนึ่งสี่สิบห้าเป็นอิปสวิชดวลกับวูฟแฮมป์ตันแฮนดิแคปแรกวูฟแฮมป์ตันบุกมาต่อเสมอ กำแพงสูงต่ำ สองจุดห้า เรามาดูผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับอิปสวิชถือว่าโดดเด้งดีมากๆ ชนะ ห้า เกมติดครับ ในขณะที่วูฟแฮมป์ตันชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ต่อกันด้วยฟอร์ม ห้า เกมเหย้าของอิปสวิชก็ยังโอเคครับ ดูโหดอยู่ ชนะถึง สี่ หลุดแพ้ลีดนัดเดียว ในขณะที่ฟอร์ม ห้า เกมเยือนของวูฟแฮมป์ตันพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ Head to Head ห้า นัดหลังที่เจอกันปรากฏว่าวูฟชนะถึง สอง ครั้งเสมอกัน สาม อิปสวิชไม่เคยเอาชนะวูฟได้เลยครับ ทีนี้เรามาดูความพร้อมของทั้ง สอง ทีมครับ เจ้าถิ่นอิปสวิชคือเป็นทีมในแชมเปี้ยนชิพนะครับ ฟอร์มตอนนี้ดีมากๆ แปด นัด พวกเขามีถึง ยี่สิบเอ็ด คะแนน มีพลาดแพ้ลีดนัดเดียวครับ ตอนนี้แต้มเท่ากับจ่าฝูงอย่างเลสเตอร์ และก็เป็นรองเพียงแค่ลูกได้เสียเท่านั้น ส่วนผลงานในคาราบาวคัพรอบที่แล้วครับ พวกเขาเอาชนะจุดโทษเรดดิ้งผ่านเข้ารอบมาได้ วันนี้มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ปีกซ้ายตัวเก่งก็คือนาธานบลอตเฮดที่ตอนนี้นำเป็นดาวซัลโวของทีมครับ และก็มีจอชเฮิร์ตยืนเป็นหน้าเป้า ส่วนนักเตะที่เจ็บจะเป็นจานอยครับ แนวรับ บวกกับคริสเตียนวอลตันผู้รักษาประตู และก็มีเลฟเดวิดแบ็กซ้ายตัวหลักครับ ที่มาเจ็บในเกมล่าสุดไปอีกคน ในขณะที่ทีมเยือนหมาป่าวูฟปีนี้ครับ เขาคือทีมจากพรีเมียร์ลีก แต่ว่าฟอร์มในลีกปีนี้ยังหาความเก่งไม่เจอ หก นัดเก็บได้ สี่ คะแนนครับ เป็นทีมที่เสียประตูง่ายไปหน่อย ผลงานในคาราบาวคัพรอบที่แล้วครับ ถล่มแบ็คพูลมาถึง ห้าต่อศูนย์ แต่ว่าเกมล่าสุดครับในลีกทำได้เพียงบุกไปเสมอกับลูตัน หนึ่งต่อหนึ่ง เพราะว่าโดนใบแดงตั้งแต่ครึ่งแรกครับ นัดนี้พวกเขาจะมาในแผน ห้า สาม สอง ครับ แต่ถ้าตอนบุกเนี่ยมันก็คือ สาม ห้า สอง นั่นเอง และเชื่อมั่นว่าจะ rotation นักเตะจากเกมที่แล้วพอสมควร แม็กโดเฮอร์ตี้ครับเกมนี้จะได้ลงสตาร์ทเป็นตัวจริงเพราะว่าเกมที่ถล่มแบ็กพูลเนี่ยเขายิงไปถึงสองลูกในขณะที่ฟาบิโอซินวาครับศูนย์หน้าดาวรุ่งก็จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนกันนักเตะที่เจ็บมีเพียงคนเดียวครับคือโจฮอตกลางรับดาวรุ่งคนเดียว และทัศนะคู่นี้ครับด้วยที่ว่าเป็นทีมที่ต่างลีกมาเจอกันเลทราคาเนี่ยหมาป่าต่อแปลกๆนะครับต่อแค่ราคาเสมอควรจะต่อมากกว่านี้ครับแต่ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้เพราะว่าฟอร์มการเล่นของเจ้าถิ่นอิปสวิชตอนนี้ดูดีมากๆแล้วรายการนี้ครับวูฟจะใช้นักเตะสำรองซะส่วนใหญ่ทำให้เหมือนว่าโต๊ะเนี่ยรู้อะไรมาแน่ๆครับจะให้อยู่รองด้วยราคาเสมอก็ไม่กล้าครับแต่ผมมั่นใจคู่นี้ในเรื่องสกอร์มากกว่าเพราะเชื่อมั่นว่าเกมนี้รูปแบบอ่ะมันจะออกมาแบบสูสีกันโอกาสจบสกอร์น่าจะมีน้อยครับเพราะว่าทั้งสองทีมจะเน้นแบบเล่นรัดกุมใครพลาดเนี่ยก็คือโอกาสตกรอบได้เลยดังนั้นเชื่อมั่นว่าสกอร์ต่ำคือสิ่งที่ใช่ครับด้วยเรทที่เปิดมากำแพงแค่ สองจุดห้า อยู่ต่ำไปวัดกันที่จุดโทษดีกว่าสกอร์ที่คาดก็คือเสมอกันศูนย์ต่อศูนย์มาต่อในคู่ที่สี่ครับก็ยังอยู่ในคาราบาวคัพตอนตีหนึ่งสี่สิบห้าเหมือนกันพอร์ตเวลเปิดบ้านรับการมาเยือนของซัตตันยูไนเต็ดแฮนดิแคปแรกพอร์ตเวลเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เรามาดูผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าถิ่นพอร์ตเวลชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งในขณะที่ซัตตันทีมเยือนย่ำแย่หนักเลยแพ้สี่เสมอหนึ่งยังไม่ชนะใครและมาต่อกันด้วยฟอร์มห้าเกมเหย้าของพอร์ตเวลครับพวกเขาชนะถึงสี่หลุดแพ้แค่นัดเดียวในเกมล่าสุด ในขณะที่ผลงานห้าเกมเยือนของซัตตันพวกเขาแพ้สี่ชนะแค่นัดเดียวและในส่วนของ Head to Head ที่เจอกันสองครั้งต่างฝ่ายต่างผลัดกันชนะคนละครั้งครับเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมครับไม่มีนักเตะบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเลยทั้งคู่ฝั่งเจ้าบ้านพอร์ตเวลครับจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยที่มีเจมส์วิลสันอดีตแข้งทัพปีศาจแดงรับหน้าที่เป็นกองหน้าตัวเป้าผนึกกำลังกับแนวรุกคนสำคัญอย่างเบนจามินเกรลิตี้ครับกับอีธานชิลเลตในขณะที่ฝั่งทีมเยือนซัตตันครับจะมาในแผน สี่ สี่ สอง ให้อีเดนโอไบอันยืนคู่กับแฮร์รี่สมิธครับกองหน้าพ่วงด้วยแนวรุกฝั่งซ้ายขวาก็มีโอมาริแพทริกกับโจชัวคอลลี่ และด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาครับเจ้าถิ่นเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่นี้อยู่ต่อไปกับเจ้าบ้านดีที่สุดครับเพราะถึงแม้ว่าพอร์ตเวลครับจะยังเก็บชัยไม่ได้ในสองเกมล่าสุดแบ่งเป็นเสมอหนึ่งกับแพ้หนึ่งแต่สามเกมก่อนหน้านั้นครับพวกเขาชนะมาได้ทั้งหมดอีกทั้งฟอร์มการเล่นในบ้านก็เป็นทีมที่ไว้วางใจได้ครับแม้ว่านัดล่าสุดจะเพิ่งแพ้มาก็ตามแต่ผมมองว่าโมเมนตัมของทีมไม่ได้เสียหายอะไรมากผิดกับฝั่งของซัตตันยูไนเต็ดครับที่ห้าเกมล่าสุดพวกเขายังไม่ชนะใครห่วยมากและหนักไปทางแพ้ซะด้วยอีกทั้งผลงานห้าเกมเยือนหลังสุดพวกเขาชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นครับและเสียไปถึงสิบสี่ประตูและยิ่งเป็นเกมบอลถ้วยแบบนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบเต็มๆแม้ว่าพอร์ตเวลจะเป็นทีมที่ยิงประตูได้ไม่เยอะก็ตามครับแต่ถ้าเล่นในบ้านเมื่อไหร่พวกเขาถือว่าเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างยากดังนั้นด้วยเรทที่เปิดมาแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับอยู่ต่อเจ้าถิ่นพอร์ตเวลชนะชัวร์อยู่แล้วต่อรอไม่สองเท่านั้นสกอร์ที่คาดพอร์ตเวลชนะซัตตันสองต่อศูนย์มาต่อกันในคู่ที่ห้าครับในศึก ดี เอฟ เอ โพคาวตอนตีหนึ่งสี่สิบห้าพรูเบน มุนสเตอร์รับการมาเยือนของบาเยิร์น มิวนิคแฮนดิแคปแรกเสือใต้เหนือกว่า สาม จุดศูนย์ เรามาดูผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับ เจ้าถิ่นมุนสเตอร์ ชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกโหดมากชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ยังไม่แพ้ใคร ต่อกันด้วยผลงาน ห้า เกมเหย้าของมุนสเตอร์ พวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ในขณะที่ฟอร์ม ห้า เกมเยือนของบาเยิร์นก็ยังโคตรเดิน ชนะรวดทั้ง ห้า นัด ในส่วนของ Head to Head เจอกันครั้งเดียวครับเมื่อปี สองพันสิบสี่ บาเยิร์นชนะไป สี่ต่อหนึ่ง เรามาต่อกันที่ความพร้อมของทั้ง สอง ทีมครับ เจ้าถิ่นไม่มีนักเตะเจ็บหรือว่าติดโทษแบน ในขณะที่ฝั่งบาเยิร์นจะอดใช้มานูเอลนอยเออร์ครับผู้รักษาประตูตัวเก่ากับราฟาเอลเกเรโลและทาเร็กบุชมัน ทัศนะคู่นี้ครับมุนสเตอร์เนี่ยคือทีมที่อยู่ลีก สาม ของเยอรมัน เรียกว่าชื่อชั้นห่างกันสุดๆ และนัดนี้ครับมาเจอกับทีมที่เป็นอันดับหนึ่งอย่างบาเยิร์นพวกเขามีเกมรุกที่น่ากลัวสุดๆครับ และเกมล่าสุดถลุงไปถึง เจ็ด ประตูต่อศูนย์แฮร์รี่เคนเนี่ยทำแฮตทริกกับบาเยิร์นสำเร็จครับ อีกทั้งสถิติ Head to Head ที่เจอกัน หนึ่ง ครั้งบาเยิร์นก็เป็นฝ่ายที่บุกไปชนะถึง สี่ ประตูต่อ หนึ่ง และนัดนี้ครับผมมองว่ามันน่าจะหนักกว่าเดิม เพราะว่าผู้เล่นของบาเยิร์นตอนนี้เข้าขากันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นจามามูเซล่า เลลอยซาเน่ แฮร์รี่เคน แซดกานาบี้ โจโชคิมิด คู่นี้ครับแม้ว่ากำแพงดูเหมือนจะสูงไปนิดนึง แต่ผมเชื่อว่าบาเยิร์นยิงข้ามกำแพงไปได้ครับ เพราะมาเจอทีมหมูตู้อย่างพรูเบน มุนสเตอร์ ลีก สาม ของเยอรมันครับ อยู่ต่อบาเยิร์นเดินสะดวกครับ สกอร์ที่คาดมูนสเตอร์แพ้บาเยิร์นศูนย์ต่อห้า มาต่อกันในคู่ที่ หก ครับ ตอนตีสองครึ่งในศึกลาลิกาสเปน เป็นมายอร์ก้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาแฮนดิแคปแรก บาร์เซโลนาเหนือกว่า หนึ่งจุดศูนย์ สถานการณ์ในลีกตอนนี้ครับ บาร์เซโลนาคือจ่าฝูงนะ หก นัด พวกเขามี สิบหก คะแนน ในขณะที่มายอร์ก้าเจ้าถิ่นครับ พวกเขาอยู่อันดับที่ สิบหก หก นัด เก็บได้เพียง ห้า คะแนนเท่านั้น เรามาดูผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีม มายอร์ก้าแพ้ สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ในขณะที่บาร์เซโลนาโหดมาก ชนะรวดทั้ง ห้า นัด และต่อกันด้วยฟอร์ม ห้า เกมเหย้าของมายอร์ก้า พวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ในขณะที่ฟอร์ม ห้า เกมเยือนของบาร์ซ่า พวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ Head to Head ห้า นัดที่เจอกันปรากฏว่าบาร์เซโลนาเหนือกว่าแบบชัดเจนครับ โขกขย่มอยู่ข้างเดียวชนะรวดทั้ง ห้า นัด เรามาต่อกันที่ความพร้อมของทั้ง สอง ทีมครับ เจ้าถิ่นมายอร์ก้าครับจะมาในแผนเดียวกับเกมที่แล้วเลยเป็นแผน ห้า สี่ หนึ่ง โดยที่ใช้เวดัตบูริกี้เป็นหน้าเป้า แดนกลางใช้เซอร์กีดันเดอร์ มานูมอลาเนส ดานี่โรดิเกส กับซามูเอลคอสตา แต่พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งาน สอง แข้งที่เจ็บครับ อย่างอันโตนิโอราอิโล กับโอมามัสคาเลล ในขณะที่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาจะมาในแผน สี่ สาม สาม ครับ จัดนักเตะเต็มสูบ ทั้งเลวานดอฟสกี้ ชูเอาเฟลิกซ์ เจ้ากันเซโล แฟรงกี้เดยอง จะหมดสิทธิ์ใช้งานแค่เปดี้คนเดียวเท่านั้นครับเกมนี้ และด้วยแฮนดิแคปที่เป็นทีมเยือนบาร์เซโลนาเหนือกว่า หนึ่งจุดศูนย์ ผมเชื่อว่า ไม่มีใครอยู่ฝืนรองแน่นอนครับ ตอนนี้บาร์ซ่ากำลังรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของลีกอยู่ หก เกมในลีก พวกเขาพลาดเสมอแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ผิดกับมายอร์ก้าที่ตอนนี้อยู่เหนือโซนตกชั้นแค่นิดเดียวครับ และด้วยชื่อชั้นของนักเตะคงไม่ต้องเทียบกันให้เสียเวลาครับ บาร์ซ่าเหนือกว่ามากอยู่แล้ว และความต้องการคะแนนก็มีเยอะมากๆด้วย เพราะต้องการทำแต้มทิ้งคิโรนาที่ตอนนี้ทำผลงานร้อนแรงตามตูดเข้ามาครับ ยิ่งในเกมล่าสุดครับบาร์ซ่าโดนเซลตาบิโก้นำไปก่อนถึง สอง ประตู แต่พวกเขาเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ แปด นาทีครับในช่วงท้ายเกม ยิง สาม ประตูแซงไปชนะครับ น่าจะเป็นสิ่งที่บอกอะไรพวกเราได้หลาย ๆ อย่างแล้ว ผิดกับมายอร์ก้าครับที่แม้ว่าจะยิงคิโรนาได้ถึง สาม ประตูในเกมล่าสุด แต่พวกเขาก็โดนคิโรนาอัดไปถึง ห้า ประตูครับ บอกเลยว่ามายอร์ก้าดวงไม่เหลือแล้วครับ เขาคือทีมที่มาเจอทั้งรองจ่าฝูงและจ่าฝูงในเวลาติดๆกัน และเกมนี้ก็คงไม่รอดเหมือนเดิมครับ อยู่ต่อบาร์ซ่าที่ หนึ่งจุดศูนย์ มั่นใจครับว่าเกมนี้ต่างดาว ยิงชนะเลทที่เปิดมาแน่นอน สกอร์ที่คาดมายอร์ก้าแพ้บาร์เซโลนาหนึ่งต่อสาม และทั้งหมดครับก็คือแนวทางวิเคราะห์บอลวันนี้จากพวกเราเซียนล้มโต๊ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ พวกเรายังมีทีเด็ดพร้อมเสิร์ฟให้คุณทุกวันอยู่แล้ว อย่าลืมนะครับทีเด็ด วี ไอ พี ยังรอพวกคุณอยู่ที่ แอท เอส พี แอล สองสี่ ย้ำนะครับ แอท เอส พี แอล สองสี่ เท่านั้น คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดี